โอ้อันนี้จิ้งหรีดใหญ่
เขาฉีดยามันมันตายอืม
ติ
นั่นเด้
โอ้ใบผงชูรสมันกินเนี่ย
อืม
นี่ดิ
มันกินแท้เด้
กินใบผงชูรส อืม
นั่นมาเขาก็เทออกดีดีเด้
โอ้ เนาะเนาะเนาะ
เทออกเทละขีดสองขีด
ดีเนาะเฮาสมมุติว่าเขาเจาะเขาก็เทเทเทใส่ถุงเลยเนาะ
อืมง่ายคือหยังนี่
อืม โอ้ฉลาดว่ะแม่ แผงไข่มันมันเป็นอันนี้เด้ถึงมันกัดกินพร้อมมันเป็นกระดาษ
มันกัดกินมันหก
แม่นมันกัดกินมันหกบ่ที่เป็นกระดาษไปไปอุดตันในในลำไส้มันอีก
อืม
อันตรายอีก
อืมแผงไข่มัน
อันนี้ อันนี้เออ
อ่อน
จิ้งหรีดดำผู้ใดผู้ใดจะไปเลี้ยง
แค่ก็
ก็มาเอาเด้อไปกินก็มาเอาเด้อผู้ใดอยากได้เอาไปใส่เบ็ดชิดเบ็ดก็มาเอาเด้อ
มาเอาว่าท่านใดดอกช่วงนี้อืม มันบ่ทันหลายแม่เลี้ยงว่างหัน
ติดต่อสาวรูซี่อีสาน Channel ได้นะคะ
แม่เลี้ยงว่างหันสามบ่อเต็มเลยเพียบเลย
อืม นี่ล่ะ มันนี่นี่ล่ะรายได้ธรรมชาติเฮาแม่ดีแล้ว
ก็เฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะ
จ้ะเพราะว่าเฮา เฮาบ่แข็งแรงเฮาต้องอยู่จังซี่นะเฮาต้องจะอยู่กับแนวหมู่นี้แต่ว่าอย่าไปเลี้ยงม่อนเด้อเมีย
อืมอยู่จังซี่ เขาก็พอเอาไข่มัน ม่อนก็เลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงอยู่เดี๋ยวนี้
เตี้ยเอ้า
อืม
ลิ้นเลี้ยงม่อน
อืม
เอ้า
เลี้ยงอยู่กับเมียเขาคนเดียวนี่
เตี้ย
อืม
ม่อนมันก็ดีอยู่ดอก
เขาเลี้ยงม่อนเขาแข็งแรง
อืมแม่นอยู่แต่แต่ผู้มักเนาะ
อืมเขาแข็งแรง
อาชีพอาชีพได้ดีบ่นั่นเนาะแม่ โอ้ย
เทจวกออกเลยเด้
เจ้เอาสมมุติ
อืม
นั่นน่ะ
อืมเทจวกออกเลยเท่าละได้เท่าละสองขีดคนเด้นี่
อืม แม่ก็สานอันน้อยอันใหญ่เอามาใส่กันจังซี้
อืม มันได้อยู่แบบนี้แม่บ่ทันได้เอาลงบ่นะ
โอ้ ดีแท้วะ
มันบ่ทันได้มีพันธุ์มัน ถ้าเอาพันธุ์มันอยู่นั่นเดี๋ยวเอาพันธุ์มันอยู่ก่อน
ดีดีดี จ้า มีมีอันเดียวนี่เห็นบ่
อืม
มีคอกเดียวนี่
อืม
การเลี้ยงจิ้งหรีดดำนะคะ
มันหัวก็อันเพาะเขาก็ได้เพาะเขาก็เพาะมันตาย
อืม